ทบทวนวิทย์พิชิตข้อสอบ วิทยาศาสตร์ O-NET ป.6 วิทยาการคำนวณ กำหนดให้ในวงเล็บ a คูณลบ1มีผลลัพธ์เป็นจำนวนคู่ที่มากกว่า 0 ดังนั้นค่าของ a และ b ที่ทำให้ข้อความด้านบนเป็นจริงจะมีค่าตรงกับข้อใด ตัวเลือกที่ 1 a และ b เป็นจำนวนคู่ ตัวเลือกที่ 2 a และ b เป็นจำนวนคี่ ตัวเลือกที่ 3 a เป็นจำนวนคู่และ b เป็นจำนวนคี่ ตัวเลือกที่ 4 a เป็นจำนวนคี่และ b เป็นจำนวนคู่ ข้อสอบวิทยาศาสตร์ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2566 มีวิธีคิดหาคำตอบได้ดังนี้ 1. A และ B เป็นจำนวนคู่ ให้ค่า A เท่ากับ 2 และค่า B เท่ากับ 4 2. A และ B เป็นจำนวนคี่ ให้ค่า A เท่ากับ 1 และค่า B เท่ากับ 3 3. A เป็นจำนวนคู่และ B เป็นจำนวนคี่ ให้ค่า A เท่ากับ 2 และค่า B เท่ากับ 3 4. A เป็นจำนวนคี่และ B เป็นจำนวนคู่ ให้ค่า A เท่ากับ 1 และค่า b เท่ากับ 4 นำค่า a เท่ากับ 2 และ b เท่ากับ 4 ไปแทนค่า ในวงเล็บ a คูณ b ลบ 1 จะได้ ในวงเล็บ2คูณ4ลบ1 ผลลัพธ์เท่ากับ 7 นำค่า a เท่ากับ 1 และ b เท่ากับ 3 ไปแทนค่า ในวงเล็บ a คูณ b ลบ 1 จะได้ ในวงเล็บ1คูณ3ลบ1 ผลลัพธ์เท่ากับ 2 นำค่า a เท่ากับ 2 และ b เท่ากับ 3 ไปแทนค่า ในวงเล็บ a คูณ b ลบ 1 จะได้ ในวงเล็บ2คูณ3ลบ1 ผลลัพธ์เท่ากับ 5 นำค่า a เท่ากับ 1 และ b เท่ากับ 4 ไปแทนค่า ในวงเล็บ a คูณ b ลบ 1 จะได้ ในวงเล็บ1คูณ4ลบ1 ผลลัพธ์เท่ากับ 3 ผลลัพธ์เป็นจำนวนคู่ที่มากกว่า 0 ที่ทำให้ข้อความเป็นจริง คือ a และ b เป็นจำนวนคี่คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 2 a และ b เป็นจำนวนคี่ จากภาพที่ 1 จะมีลูกปัด รูปวงกลม หัวใจ ดาว เสียบอยู่บนเข็ม A หากต้องการนำลูกปัดจากเข็ม A ไปวางในเข็ม B และ C ตามภาพที่ 2 โดยมีเงื่อนไขว่าให้ยกลูกปัดได้เพียงครั้งละ1ลูก นักเรียนต้องยกลูกปัดให้น้อยที่สุดจำนวนกี่ครั้ง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามภาพที่ 2 1 5 ครั้ง 2 6 ครั้ง 3 7 ครั้ง 4 8 ครั้ง แสดงเป็นแผนภาพได้ดังนี้ วิธีคิด ยกลูกปัดครั้งที่ 1 ยกลูกปัดรูปดาวจากเข็ม A ไปเข็ม C ยกลูกปัดครั้งที่ 2 ยกลูกปัดรูปวงกลมจากเข็ม A ไปเข็ม B ยกลูกปัดครั้งที่ 3 ยกลูกปัดรูปหัวใจจากเข็ม A ไปเข็ม C ยกลูกปัดครั้งที่ 4 ยกลูกปัดรูปหัวใจจากเข็ม A ไปเข็ม C ยกลูกปัดครั้งที่ 5 ยกลูกปัดรูปวงกลมจากเข็ม A ไปเข็ม B ยกลูกปัดครั้งที่ 6 ยกลูกปัดรูปหัวใจจากเข็ม C ไปเข็ม A และยกลูกปัดครั้งที่ 7 ยกลูกปัดรูปหัวใจจากเข็ม C ไปเข็ม A ต้องยกลูกปัดอย่างน้อยที่สุดจำนวน 7 ครั้ง จึงจะได้ผลลัพธ์ตามภาพที่ 2 คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 3 7 ครั้ง แก้วต้อมปุกนบและแจน ต้องการเดินทางด้วยรถไฟจากชุมพร ไปยังสงขลาในวันเดียวกัน โดยวันดังกล่าวมีรถไฟ 3 ขบวนดังนี้ ขบวนที่ 1 ออกจากชุมพรเวลา 8 นาฬิกา ขบวนที่ 2 ออกจากชุมพรเวลา 14 นาฬิกา ขบวนที่ 3 ออกจากชุมพรเวลา 20 นาฬิกา หากข้อมูลการเดินทางของทั้ง 5 คนเป็นดังนี้ รถไฟขบวนที่ 3 มีผู้โดยสารในกลุ่มนี้เพียงคนเดียวคือนบ รถไฟขบวนที่แก้วนั่งออกจากชุมพรก่อนขบวนที่ปุ๊กนั่ง ปุ๊กกับต้อมนั่งรถไฟขบวนเดียวกัน ต้อมนบและแจนนั่งรถไฟคนละขบวน ใครเดินทางด้วยรถไฟขบวนที่ 1 1. แก้วเท่านั้น 2. แจนเท่านั้น 3. ปุ๊กและต้อม 4. แก้วและแจน ข้อสอบวิทยาศาสตร์ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2563 วิธีแก้ปัญหาโดยใช้ตาราง จากข้อมูลที่กำหนดให้คือ รถไฟขบวนที่ 3 มีผู้โดยสารในกลุ่มนี้เพียงคนเดียวคือนบ เขียนข้อมูลในตารางได้ดังนี้ จากข้อมูลที่กำหนดให้คือ รถไฟขบวนที่แก้วนั่งออกจากชุมพรก่อนขบวนที่ปุ๊กนั่ง แสดงว่าแก้วนั่งรถไฟขบวนที่ 1 ส่วนปุ๊กนั่งรถไฟขบวนที่ 2 เพราะว่าเหลือรถไฟเพียง2ขบวนและขบวนที่ 1 ออกก่อนขบวนที่ 2 เขียนข้อมูลในตารางได้ดังนี้ จากข้อมูลที่กำหนดให้คือ ปุ๊กกับต้อมนั่งรถไฟขบวนเดียวกัน ซึ่งปุ๊กนั่งรถไฟขบวนที่ 2 ดังนั้นต้อมก็ต้องนั่งรถไฟขบวนที่ 2 เช่นกัน เขียนข้อมูลในตารางได้ดังนี้ จากข้อมูลที่กำหนดให้ ต้อมนบและแจนนั่งรถไฟคนละขบวน ซึ่งต้อมนั่งรถไฟขบวนที่ 2 นบนั่งรถไฟขบวนที่ 3 ดังนั้นแจนต้องนั่งรถไฟขบวนที่ 1 เขียนข้อมูลในตารางได้ดังนี้ ใครเดินทางด้วยรถไฟขบวนที่ 1 แก้วและแจนเดินทางด้วยรถไฟขบวนที่ 1 คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 4 แก้วและแจน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์และติดตามด้วยจ้า